โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Identity V ผมวันนี้ Identity V มีอัปเดตลูกแก้วใหม่ผมซีซั่น12 season 3นะครับผมเป็นลูกแก้ว สภาแม่มดนะครับผมซึ่ง skin ทองแพทริเซีย skin ม่วงนักกีฏวิทยาและสาวกนะครับผมแม่แอนนั่นเอง โอเคไป เรามาดูซิว่าจะมีอะไรอัปเดตกันมาบ้างทุกคน นี่ไงลูกแก้วนี้แหละ เดี๋ยวเราขอรับของทุกอย่างก่อนอะ อันนี้ลูกแก้วไต่แรงมาโอเค แล้วสมาพันธ์ผม what the what อ๋อโอเค ร้านค้ามีอะไรเข้ามาขายฮะ what อะไรอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ what the อ่ะ ไอ้นี่ ร้านค้ากิจกรรมมีอะไรไหมไม่มีโอเคอ่ะ การตั้งค่าใหม่นะผม รู้สึกว่าจะทำจะไม่เห็น เนี่ย ไม่ต้องแล้วกันผมขอไม่ใช้แล้วกันนะ เรามาดูลูกแก้วใหม่กันก่อนคนแต่ว่าผมขอทอยก่อนเพราะผมจะได้เอาลูกแก้วสีส้มอีกลูกหนึ่งเนาะโอเคไป โอเคถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคน13ได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอเคได้ไฟมาเพิ่มด้วยถือว่าสวยงามแล้วก็ใช้ไอ้นี่เลย ปัง12ถือว่าได้น้อยนะ12เนี่ย โอเค มาเปิดลูกแก้วก่อนทุกคนดองมาเยอะมาก โอเคเกลือไปทุกคนเรามาสุ่มลูกแก้วก่อนทุกคนใน ลูกแก้วนี้ก็จะมี skin ทองแพทริเซียคริสตัลแห่งออสทุกคน ดูสิผมเคยทำวิดีโอผมเคยลงวิดีโอเปิดถ้าเปิดตัวไปแล้วด้วยนะทุกคนก็นะขอโทษก็แบบก็ได้เผื่อไปไม่ชัดนะทุกคน นี่ skin แม่แอนทุกคน เฮ้ยสวยอะสวยสวยสวยเฮ้ยสวยมากทุกคน เฮ้ยสวยนะอยากได้อะ สวยกว่า skin ทองอีกเอาจริงว่าเราคิดว่านะสวยกว่า skin ทองอีก ไป skin ต่อไปนี่ก็คือแม่มดมนต์ดำของนักกีฏวิทยาทุกคน เพิ่งเข้ามาก็ได้ skin แล้วนะสำหรับนักกีฏวิทยานะครับผม ซื้อ skin เฮ้ยสวยนะ แต่มันจะโทนดำนิดนึงนะมนต์ดำไงมนต์ดำมนต์ดำแม่มดมนต์ดำโอเค แล้วก็จะมี skin ฟ้า มีของนักกายกรรมนะผมสารถีมรกต มีของ โพสแมนพ่อมดแห่งออสหมายเลข26มนุษย์เหล็กนะครับผม นี่คือมนุษย์หุ่นฟาง แล้วก็แมทไอ ราศี ราชสีไร้ฟันนะผมฮะเฮ้ยมันเป็นสิงโตเลยโห โอ้โอเคก็ไม่ใช่ทางอื่นกับเกลือทุกคนเราจะเปิด10ลูกก่อน10ลูกแรกเกลือโอ้โหโอเค10ลูกแรกเข้าใจเข้าใจโอ้โหได้ skin ฟ้ามา2อันถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค สีขาวทุ่งร้างไปเปิด10ลูกไป เกลืออีกโอ้โห น่าจะเกลือทุกคนลูกแก้วนี้ น่าจะเกลืออะไรวะไม่มีถ้าเปิดอีกค่ะ เกลือบ้างทุกคน เกลือจัดเพื่อได้ skin ใบป่าทุกคน โอเคเหลือเกลือ เปิด10ลูกดีกว่าทุกคน ไม่ได้โอ้โหสวยลูกแก้วนี้เกลือ ได้ skin ใหม่ อาจจะสีไรฟันโอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคนเกลือมากทุกคนลูกแก้วนี้ผมบอกเลย เราจะเปิดเกมไปทุกคน เอา40ลูกพอทุกคน เอาไว้40ลูกก็พอทุกคน ปึ๊บ เกลือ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 ไปก่อน40ขอลูกที่40ขอแล้ว ไม่ได้อะโอ้โหทุกคนเกลือจัดมากเลยทุกคน เรามาดูของที่เราได้กันมา รับขาดโว้ย โอเค สกิลได้ครบได้ท่าทาง ปอกแป๊กว่าโอ้โห เกลือ เกลือจัดทุกคนทำไมลูกแก้วนี้มันเกลือจัง ถ้ากายกรรมทุกคนได้ skin นั้นมาทุกคนสารถีมรกตนะครับผม แล้วก็ ไม่เป็นเหรอ แม่ ได้ skin แม่แอดมาทุกคน อะไรสวย เพราะอันนี้สวย skin เดินเต่าทุกคน อันนี้คือแบบนะ คล้ายๆลักต้นทุกคนอะผมว่านะ น้องถังทุกคนเขามี skin ม่วงเลยนะทุกคน โอ้โหมนุษย์เหล็กโอ้โหดูหัวดิหัวแบบหัวมันแบบกลวยอะหัวมันกลวยครอบอะทุกคน มันกลวยครอบลงมาเลยทุกคนดูดิโอ้โห น้องถัง วันนี้ที่มันไม่แน่ใจว่าผมอาจคิดวันที่3ก็คือวันที่แก้วเข้ามาแหละ วันนี้เป็นวันเกิดของโดราเอมอนนะครับผมอ่ะ เฮ้ย skin น้อนสวยนะเฮ้ยสวยสวยสวยน้อนสวย มาใส่แทนเลยแล้วกันอ่ะ น่ารักดี คุณตาเราได้ skin มา ราชสีห์ดูสิราชสีห์เฮ้ยราชสีห์ ราชสีห์สิงโตโอ้โหสิงโตทุกคน คุณตากลายเป็นสิงโตแล้วทุกคน เชิญมันเยอะเชิญเยอะเก่งเชิญเก่งเชิญเก่ง ตอนนี้ โอ้โห มีอะไรอัปเดตอีกวะไม่น่ามีนะ ที่เหลือก็น่าจะมีใน ที่เหลือก็น่าจะเป็นมีเป็นในเกมอะไรมากกว่าทุกคนก็ขอไม่อัปเดตแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เกลือนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม คลิปนี้ขอตัวกลับไปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายอ่ะทุกคนขอที่เราจะไปลาเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมมีเสื้อ skin อะไรบ้างอ่ะ เปิดคลังทุกคนอ่ะ เปิดคลัง อันนี้ก็จะมีอันนี้ก็ของเซอร์ทุกคน ของห้างมันจะมีบางตัวที่ผมยังไม่มีตัวละครนะ นี่ของ hunter ทุกคน เปิดคลัง ก็จะมีของบางตัวที่ผมยังไม่มี เช่นคุณตา ตัวละครผมยังไม่มีอย่างเงี้ย กวางมี skin อยู่ อะไรประมาณนี้ทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับผมบ๊ายบายบ๊ายบายจริงละ